ได้ก็แตกแต่วันนี้หาดใหญ่ก็แตกเช่นเดียวกันใช่หรือเปล่า และขอยืมของหัวหน้าพรรค
ขอ3 นิ้วครับ นิ้วที่หนึ่งคือพลเรือนภาพ ความเสรีภาพ การมีอิสระทางความคิดและการอิสระที่จะแสดงออกทุกๆอย่างภายใต้กฎหมาย นิ้วที่สาม สันติภาพ การอยู่อย่างอิสระ
เลือกยังไงก็เหมือนเดิม เลือกแต่คนเก่ามันก็เหมือนเดิมไง
ตามที่วัดดำแก้วเบอร์3พรรคก้าวไกลเขต6สงขลา สะเดาคลองหอยโขง ผมเกิดและเติบโตที่สะเดานะครับพ่อแม่ผมเป็นครูนะครับอาจารย์สันติอาจารย์สายหยุด เป็นครูโรงเรียนสะเดาขันชัยกำพลานนท์อนุสรณ์นะครับโรงเรียนประจำอำเภอสะเดา พี่น้องครับตอนนี้พ่อแม่ผมเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ ถ้า เลือกพรรคก้าวไกลแล้วตัดข้าราชการบำนาญผมไม่ตัดหม้อข้าวพ่อแม่ตัวเองแน่นอนครับ เชื่อมั่นในผม เพราะวันที่หัวหน้าอภิปรายงบประมาณปี 66 การเตรียมข้อมูลเนี่ยผมนั่งอยู่ด้วยแล้วผมเชื่อว่าไม่มีคำว่าตัดบำนาญข้าราชการแม้แต่น้อยพรรคก้าวไกลไม่เคยมี
ออกมาแสดงพลังกันอย่างท่วมท้น เมื่อสักครู่ครับ ทางทีมงานรายงานมาว่าจากการประเมินภาพแล้วจากการประเมินจากที่นั่งแล้วน่าจะมีคนมากันเป็นหลักหมื่นคนครับ มันต้องวัดจากเสียงด้วยครับ เพราะฉะนั้นไหนขอฟังเสียงคนหาดใหญ่คนสงขลาที่อยากเห็นก้าวไกลเป็นรัฐบาลหน่อยครับ แต่เราคิดว่าถ้าประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้ ประเทศไทยต้องไม่ไปต่อแบบเดิม แต่ประเทศไทยต้องไปต่อด้วยแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ไม่เหมือนเดิมก็หมายถึงแนวทางของพรรคก้าวไกลในการพูดคุยกันถึงทุกปัญหาอย่างตรงไปตรงมาและแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
เพื่อแก้ไขให้ปลดล็อกท้องถิ่น อยากให้มีผู้ว่ามาจากการเลือกตั้ง อยากให้บ้านเมืองของเราให้พี่น้องของเราเป็นผู้ตัดสินเองปรากฏว่าสสหาดใหญ่ตรงนี้พี่น้อง ไม่รับหลักการร่างนั้นให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ขอเสียงดังๆให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลพิธา ลิ้มเจริญรัตน์
แรงใต้ไม่ค่อยได้แต่อยากจะบอกว่าคิดถึงอย่างแรกเลยดิ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ขอประกาศว่า สงขลาแตกแล้วครับพี่น้อง คนที่เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เขาไม่เข้าใจ ว่าพรรคก้าวไกล ผูกพันกับพี่น้องชาวใต้ขนาดไหนพ่อก็รักส้มครับ แล้วพ่อก็รักฟ้าด้วยครับ เอาขุนพลภาคใต้มาหาที่สงขลา หลายคนยังไม่เข้าใจว่าพรรคก้าวไกลผูกพันกับคนหาดใหญ่ขนาดไหน ผมพิธา ปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขที่1เลขาพรรค เป็นปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขที่2เป็นคนหาดใหญ่ครับพี่น้อง แล้วใครบอกว่าพรรคก้าวไกลไม่สนใจพี่น้องภาคใต้ ไม่สนใจคนหาดใหญ่ไม่เป็นความจริงครับพี่น้องฟันธง ให้ความไว้วางใจเรามา 90,000 กว่าคะแนน แต่คราวนี้ แค่คนรุ่นใหม่อย่างเดียว อายุ 18 ถึง 25 ก็ 90,000 คะแนนแล้ว รวมกันเป็น 180,000แล้วมันจะไม่ชนะได้ยังไงครับพี่น้อง ไอ้คำสัญญาที่เขาทำไม่ได้ยาเสพติดที่นี่อันดับหนึ่งผมไม่บอกว่ามีนโยบายอะไรมาก คนที่เขาเป็นรัฐบาลอยู่ บอกว่า จะก้าวข้ามความขัดแย้ง จะขอทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำเพื่ออะไรของมันว่า เมื่อเราเป็นรัฐบาลเมื่อไร การกระจายที่ดินการเปลี่ยนสปก.ให้เป็นโฉนดจะเกิดขึ้นในรัฐบาลที่มีนายกชื่อว่าพิธาแน่นอนครับประดง แล้วสัญญาว่าการเมืองใหม่แบบเรา จะไม่มีรัฐมนตรีหน้าไหน ที่คุมเรื่องเกี่ยวกับที่ดินพอรู้นโยบายว่าจะทำอุตสาหกรรมอะไรก็ให้ญาติตัวเองไปซื้อแล้วเปลี่ยนเป็นโฉนด เราสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าอีกหน่อยเศรษฐกิจของสงขลาจากที่ผ่านมา เป็นเศรษฐกิจที่เน้นเรื่องการดูแลเกี่ยวกับทรัพยากรใช้ทรัพยากรใช้ ไม่ว่าจะเป็นการค้าชายแดนไม่ว่าจะเป็นปาล์มไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยว เราจะเปลี่ยนจากเศรษฐกิจทรัพยากร ให้เป็นเศรษฐกิจสมองและสองมือของพี่น้องหาดใหญ่ครับ